มีจดหมายจากแคนาดามาถึงเราหลายฉบับจำเป็นโปสการ์ดแล้วก็เปิดดู ดูชื่อก็ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็แปลกใจเหมือนกับเป็นจดหมายจากคนไม่รู้จักแล้วก็เขียนมาให้กำลังใจแต่ว่า จำนวนหนึ่งก็เขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสนะในตอนสิบฉบับแรกก็อาจจะมีสักฉบับหรือสองฉบับที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษที่เหลือก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศสซึ่งแต่ว่าก็พอพอจับความได้นิดหน่อยว่าเป็นเรื่องที่พูดถึงเรื่องการให้กำลังใจเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องคดีที่เราเผชิญอยู่อะไรเงี้ยให้เรามีความหวังว่าเราจะได้รับความยุติธรรมอะไรประมาณนี้ค่ะความรู้สึกตอนนั้นก็ก็ประหลาดใจแล้วก็รู้สึกว่า มีคนซึ่งอยู่ห่างไกลอยู่คนละทวีปเนาะอย่างแคนาดาแล้วก็ไม่รู้จักกันเลยเนี่ยแต่ว่าเขาคิดถึงเราเขา ส่งกำลังใจมาให้เรามันก็มันก็ช่วยให้รู้สึกว่ามันก็ฟูในในความรู้สึกจำนวนไม่น้อยเนี่ยเป็นลักษณะของการ์ดที่ เขาทำเองอะค่ะคือโดยภาพเนี่ยเขาก็สื่อสารออกมาได้ค่อนข้างตรงพูดถึงเรื่อง เอ่อเสรีภาพ Freedom แล้วก็อยู่ในในรูปของหนังสือพิมพ์ มันทำให้เรารู้ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องเฉพาะบุคคลของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเฉพาะสังคมใดสังคมหนึ่งแต่มันเป็นเรื่องที่ คนในสังคมโลกนี้ร่วมๆกัน เราของเราปัญหาของการต่อสู้ที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยมันได้ถูกเอาไป สื่อสารกับเด็กๆในแคนาดาในในในรัฐควีเบกที่แคนาดาเพราะนั้นมันก็เป็นเหมือนกับช่องทางหนึ่งในการที่จะให้ การศึกษาหรือว่าให้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญหรือประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการต่อสู้เรื่องสิทธิเสรีภาพ เรากำลังเผชิญอยู่สิ่งที่เรากำลังต่อสู้อยู่เนี้ยมันมีคนซึ่ง สนับสนุนแล้วก็เป็นส่วนในการสนับสนุนไม่ได้ไม่ได้ให้เรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวอยู่กับการเผชิญปัญหานี้นะคะเราก็อยากจะส่งคำขอบคุณกลับไปหรืออยากจะส่งกลับไปบอกเขาว่าเรารู้สึกยังไงเมื่อเราได้รับสิ่งเหล่านี้แล้วกำลังใจเหล่านี้สื่อสารไปถึงคนอีกจำนวนไม่น้อยซึ่งกำลังเผชิญกับการถูกคุมขังจองจำอันเนื่องมาจากการต่อสู้เรื่องสิทธิในการแสดงความคิดเห็นของเขาคุณที่ส่งกำลังใจขอบคุณที่บอกว่าคุณเป็นใครขอบคดีซึ่งกำลังจะต้องดำเนินต่อไปในช่วงอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าก็คิดว่ากำลังใจตรงนี้ก็คงจะเป็น กำลังหนุนสำคัญ